อมๆกัน ใครชาวชวด ใครชาวฉลู ใครชาวเถาะนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดเม้นต์ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นสัตว์สีไหนนะคะ ปีสัตว์สีไหน เป็นปีสัตว์สีอะไร กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพราะว่าช่องของซินแสนั้นจะให้ความรู้แบบจุกๆนะคะ แล้วก็ทุกคน และก็ทุกคนเนี่ยนะคะ สามารถเอาความรู้ไปใช้ได้ สามารถบอกต่อได้ รีบนะคะ รีบเลยนะคะ ความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ แชร์บอกต่อค่ะ อ่า นะคะ คนปีเถาะมาแล้ว คุณน็อตบอกสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเลย ใครที่ ใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ ซินแสฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเม้นต์ แล้วก็ดูว่าปีนักกษัตริย์ของคุณคือปีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคเนาะนะ หลายคนก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ เอ่อ ตัวเราเองเนี่ยเป็นนักกษัตริย์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะ transition ไปนะ โอเค นะ อ่ะ transition ปุ๊บ ซินแซมาละนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บางคนบอกไม่เห็นหน้าซินแซเลย เห็นแต่เก้าอี้นะคะ ปีเถาะปีฉลูมาแล้วนะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลย ชวดค่ะ หญิงค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะรู้กันว่า ปีนักกษัตริย์แต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซินแซจะพูดนะ ครบทุกปีพศนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอยู่ไปด้วยกัน และจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ อืม ดีไหมนะคะ เราจะพูดอย่างนี้นะ ใครอยากฟังก็ฟัง ใครไม่ฟังก็เชิดนะคะ แต่คนที่ฟังย่อมได้รับโอกาสดีๆเสมอนะคะ เดี๋ยวซินแซจะมาพูดนะคะว่าแต่ละคนแต่ละพศนะ มันมีอะไรกันบ้างนะคะ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงอ่ะ เดี๋ยวเราซาวเสียงก่อน ขอเสียงชาวไก่เนี่ยนะคะ ใครเกิดปีไก่บ้างนะคะ ปีไก่เม้นไก่ ปีชวดเม้นชวด ปีฉลูเม้นฉลูนะ เดี๋ยวเราจะพูดในแต่ละปีไปพร้อมกันแล้วดูกันว่า การเงิน การงาน ความรักของแต่ละนักกษัตริย์นั้นเป็นยังไงกันบ้าง แต่คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นนักกษัตริย์สีไหนนะคะ มันจะดีกับตัวคุณ แล้วคุณก็จะได้รู้ไปพร้อมกันว่าหลักของโหราศาสตร์จีนมันเป็นยังไง และทำไมคนถึงได้ติดตามช่องของซินแซแบบละเอียดนะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน ขอทักทายทุกคนทุกท่าน ทุกคนรีบกดแชร์ให้ลูกตาคนนะคะ มีถึง สามร้อย คนนะคะ ซินแซจะปลื้มปริ่มและยินดียิ่งมากๆเลยค่ะนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เราจะได้แบบไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะ เราเริ่มกันเลยนะ สำหรับการ เราเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ตรงนี้นะ อ่ะ ปีแรกนะคะ ซินแซขอเป็นชาวชวดนะคะ ใครเกิดปีชวดบ้างนะคะ ใครเกิดปีชวดนะคะ คือปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ใครเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บ้างคะ ใครเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ขอเสียงชาวชวดหน่อย ใครเป็นชาวชวดบ้างนะคะ คุณเด็กลำปางบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ คุณหนูซ่าบอกปีเถาะค่ะ คุณหนุ่งหนิงปีชวดค่ะนะคะ โอเค เราทักทายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเสียงของคนปีชวดก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง และถ้าใครอยากรู้ว่าดวงคุณเป็นหนูทองหนูไม้หนูน้ำหนูไฟ เป็นกระต่ายทองกระต่ายน้ำกระต่ายไฟ เป็นไก่ทองไก่ฟ้าไก่ไฟหรือไก่ดิน ติดตามได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครกดแชร์ ซินแสขอให้มั่งคั่งร่ำรวยแล้วเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน เพราะทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด หกสิบ นักกษัตริย์ หกสิบ พศนะคะ ทีมมะเมียก็มาทีมเถาะก็มานะคะ ทีมชวดมาหรือยังนะคะ ใครทีมอะไรเม้นมาเลย เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะคะอ่ะอันแรกเลยนะคะ การนับปีนะคะ เราจะนับที่ปีชวดก่อนนะ สำหรับใครที่เกิดปีชวดนะคะ ปีชวดโดยส่วนใหญ่เป็นปีของธาตุน้ำกุ่ยนะคะ ปีชวดจะมีทั้งหมด ห้า ชวด เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่านะ ดวงชะตาของชวดแต่ละชวดนั้นจะเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ท่านที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวท่านเองเรียกว่าปีหนูไม้นะคะ หรือเรียกว่าปีเจียจื่อนะ ปีนี้เป็นปีที่ซินแสเกิดนะคะ ท่านที่เกิดปีเจียจื่อ ณ ตอนนี้จะต้องอายุประมาณ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด นะคะ ใครที่เกิดปีหนูเขียวนะคะ ในปีหน้ามีแนวโน้มที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ และมีแนวโน้มที่คุณจะได้เงินค่อนข้างเยอะแต่เงินของคุณจะต้องมาจากการเดินทางค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ก็จะได้รับการเอาอกเอาใจอีกเช่นเดียวกัน นี่คือคำทำนายนะคะ ของคนปีชวดนะคะว่าปีชวดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ท่านจะมีท่านจะโชคดีในเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ และมีแนวโน้มจะได้เดินทาง เมื่อท่านได้เดินทาง ท่านมีโอกาสได้พบคนรักอย่างปุบปับฉับไวนะคะ นะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีของคุณเนาะ เดี๋ยวซินแสจะมาพูดกันนะคะว่าในแต่ละปีเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะ อาจจะมีแบบว่า อาจจะมีแบบว่า พูดไปแล้วเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ซินแสตั้งสตินิดนึงเนาะ บางทีแบบคนเยอะนะคะ เราก็จะแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นตารางของปีชวดแต่ละปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้กันนะว่าเป็นยังไง แต่วันนี้จะพูดให้ครบนะ อันแรกนะคะ คนที่เกิดในปีชวดนะคะ ปีชวดชวดห้าสีนะคะ ปีชวดแรกนะคะ เรียกว่าปีหนูไม้นะคะ ก็คือคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านจะมีโชคลาภนะคะ ทางด้านการงาน ท่านจะพบคนช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ ซินแสพยากรณ์ไว้แบบนี้ แต่การที่ท่านนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ ท่านจะต้องทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานเป็นคู่ แล้วท่านจะโชคดี และปีเจียจื่อนะคะ ท่านมีแนวโน้มจะได้เดินทางไกล จะได้พบ ของขวัญจากต่างแดน หรืออาจจะได้พบคู่ครองจากต่างแดน ดังนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคนปีชวด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรียกว่าปีหนูไม้หรือหนูเขียวนั่นเองนะคะ ต่อมาคนที่เกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ใครเกิดปี สามเก้า บ้างคะ ช่วยเม้นกันเข้ามานะคะ ปีกุล สามแปด รอนิดนึงนะ เดี๋ยวถึงคิวคุณแน่นะ ใครเกิดปีชวดอะไร ปีวอกพศอะไร คุณจำพศและปีให้ดีแล้วคุณต้องรู้ว่านะ คุณเป็นนักษัตรสีอะไรนะคะ มกราสามเก้าค่ะ อ่า นะคะเขาเรียกว่าปีหนูไฟนะคะ ใครที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรียกว่าปีหนูไฟ ปีหนูไฟคุณจำไว้เลยนะคะ ในปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เป็นปีแห่งการงาน เป็นปีแห่งการเงิน การงานดี การเงินดีนะ มีแนวโน้มจะพบคู่ครอง ได้รับการช่วยเหลือจากคนต่างเพศแล้วจะได้ทำงานร่วมกับ แอล จี บี ที คิว แล้วท่านจะโชคดี นี่คือคำทำนายของปีชวดหรือหนูไฟ สำหรับท่านที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะนะ ปีชวดผ่านไปละ สอง สองธาตุเลยนะคะ ก็คือหนูไม้หนูไฟ ต่อมานะคะ ปีชวด ที่เรียกว่าปี หนูดินนะคะ ปีหนูดินคือปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ นะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กับคนที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เรียกว่าปีหนูดินนะคะ ปีหนูดินเราเรียกว่าปีวู่จื่อนะคะ ปีวู่จื่อ คนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ไม่รู้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จะยังอยู่อยู่หรือเปล่านะคะ ท่านที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรียกว่าปีวู่จื่อ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะได้รับการเลื่อนยศนะคะ สอบเข้าสมหวังคู่ครองดี แล้วได้รับการอุปถัมภ์เกื้อหนุนจากลูกหลานนะคะ ตัวท่านเรียกว่าปีหนูดินนะ ต่อมาค่ะ เป็นปีชวดที่เลิศที่สุดนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ท่านที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสาม กับ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม ท่านรสมากนะคะ เรียกว่าปีหนูทอง ภาษาจีนกลางเรียกว่าปีเกิงจือนะคะ ปีเกิงจือนะคะ ปีหน้าใครที่ยังไม่มีคู่หรืออายุ หกสิบ กว่าแล้ว ยังไม่มีคู่หรือ หกสิบ กว่าแล้วยังโสดอยู่ มีแนวโน้มจะได้สละโสด ได้การเงินดี ได้คู่ดีนะคะ มีทรัพย์สิน และสมหวังในทุกสิ่งคนเอาอกเอาใจ ยินดีกับปีชวดด้วยนะคะ ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยสาม นะ ต่อมาค่ะ ปีชวดนะคะ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะ ปีชวด สองพันห้าร้อยสิบห้า เรียกว่าปีเริ่นจือ หรือเรียกว่าปีหนูน้ำนะคะ ปีเริ่นจือ หรือเรียกว่าปีหนูน้ำ การงานท่านมีแนวโน้มจะเติบโต ปีหนูดำการงานที่ท่านหวังไว้จะสำเร็จนะคะ แต่ท่านจะกินจุน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นคำทำนายที่ซินแสนะคะ คำนวณได้ ไหนขอเสียงชาวชวดหน่อยสิ ใครเกิดปีชวดบ้าง ใครเกิดปีชวดพิมพ์ชวด ใครเกิดปีฉลูพิมพ์ฉลู ใครเกิดปีนักษัตรอะไร พิมพ์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นปีของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาววัวจะเป็นอย่างไรนะคะ ไหนใครชวดบ้างนะ อ่าคุณมินตาบอกว่าชวดค่ะ คุณณัฐรดาบอกว่าเกิดวอกค่ะ คุณไฮส์บอกว่าเกิดกุลนะคะ ใครชื่ออะไรช่วยเม้นกันเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เรียกชื่อเล่นด้วยนะคะ ติดตามกันจะต้องรู้จักกัน ติดตามกัน เราจะต้องทักทายกันและรู้ชื่อเล่นกันนะคะ คุณไอซ์ชวดค่ะ อ่า ฝากกดติดตามด้วย คุณแก้วเกิดฉลูนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมานะ นะคะ เวลาซินแสไลฟ์เนี่ย มันมีความสุขมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่คนมีปฏิสัมพันธ์ แต่ว่าตอนที่ผ่านมาซินแสก็ง้อคนให้มาดูซินแสนะ จนแบบตอนนี้ไม่ง้อแล้ว แต่ถ้าใครรอฟังเนี่ย คุณน่ะจะได้รับความรู้นะคะ และได้รับ ได้รับความรู้แล้วก็ได้รับข้อมูลดีๆจากซินแสแน่นอนนะคะ คุณต้ามะแม่ค่ะ คุณฝนจอนะคะ คุณนัทค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนัทนะคะ คุณพึ่งมะเสงใครที่ซินแสเรียกขอให้รวยนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ คุณนิดเกิดวอกค่ะนะคะ ยี่สิบ